การนำเสนอการประเมินมาตรฐานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเขมราฐ สสปชต ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเขมราฐ จัดตั้งเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านไทรย้อย ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งขึ้นด้วยเป้าหมายในการเป็นกลไกสำคัญในการส่งเสริมประชาธิปไตยในระดับชุมชน โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมความโปร่งใส และการเรียนรู้ร่วมกัน มีคณะกรรมการจำนวน 27 คน และที่ได้รับการอบรมตามหลักสูตรที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดจำนวน 27 คน จำนวนหมู่บ้านชุมชน 22 แห่ง จำนวนสมาชิกของศูนย์ 22 คน รวมระยะเวลาการดำเนินงานถึงปัจจุบัน 10 ปี 6 เดือน 20 วัน ส่วนที่ 2 ข้อมูลการประเมินตามมาตรฐาน องค์ประกอบที่ 1 กลุ่มสมาชิก สถานที่ดำเนินการ ศูนย์มีกลุ่มสมาชิก มีสถานที่ดำเนินงานที่แน่นอน เป็นที่รู้จักของชุมชน ทำหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประชาธิปไตย ทั้งการให้ข้อมูล ความรู้ และจัดกิจกรรมเผยแพร่แก่สมาชิกและประชาชนทั่วไป โดยส่งเสริมให้เกิดความตระหนักรู้ถึงสิทธิ หน้าที่ และความสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ปัจจุบันมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน เป็นระบบ และปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อย่างต่อเนื่อง มีการประชุมอย่างน้อยทุก 3 เดือน เพื่อร่วมกันวางแผนติดตาม และพัฒนาการดำเนินงานของศูนย์ อาทิโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีสกร.ระดับตำบลเขมราฐ เป็นสถานที่ทำงาน ที่ประชุมและดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านทักษะชีวิต เกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองและคุณธรรมที่พึงมี สร้างความเข้าใจและกระตุ้นให้คนในชุมชนตระหนักถึงการใช้สิทธิเลือกตั้งอย่างสุจริต และร่วมกันเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการซื้อสิทธิขายเสียงให้กับนักศึกษา เป็นต้น องค์ประกอบที่ 3 กฎกติกา ข้อตกลง ศูนย์สส ปชต ยังมีกฎกติกา และข้อตกลงร่วมกันในการทำงาน เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการบริหารจัดการ พร้อมทั้งมีการบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาของชุมชนด้วยแนวทางประชาธิปไตย เช่น การลงนาม MOU ประธานกรรมการ เลขานุการศูนย์ ร่วมกับเจ้าหน้าที่โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและฐานราก หลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG U2T ระยะที่ 2 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ลงปฏิบัติงานในพื้นที่ขับเคลื่อนและสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขแก่ประชาชน และเรียนรู้การขับเคลื่อนภารกิจ การสร้างเครือข่าย และการทำงานร่วมกับชุมชน องค์ประกอบที่ 4 กองทุน มีกองทุนสส ปชต เพื่อใช้ในการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพ โดยการจัดตั้งกองทุนสส ปชต จากความร่วมมือของคณะกรรมการสมาชิกและคนในหมู่บ้าน เพื่อเป็นแหล่งทุนในการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริม การมีส่วนร่วมการเรียนรู้ประชาธิปไตยในระดับฐานราก องค์ประกอบที่ 5 กิจกรรม มีการจัดทำแผนงานโครงการกิจกรรมของสส ปชต และดำเนินกิจกรรมส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยชุมชน ซึ่งมีแผนงานโครงการกิจกรรมดำเนินการตามแผนได้อย่างครบถ้วน อาทิ กิจกรรมรณรงค์หมู่บ้านไม่ขายเสียง กิจกรรม หมู่บ้านพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย กิจกรรมรณรงค์เชิญชวนออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งต่างๆ เป็นต้น ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเขมราฐ ยังคงมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างพลเมืองคุณภาพ และเป็นแบบอย่างของศูนย์ที่ดำเนินงานอย่างเข้มแข็งด้วยพลังของคนในชุมชนอย่างแท้จริง ขอจบการนำเสนอ การประเมินมาตรฐานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเขมราฐไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ